กราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับอยู่กับผมเกมเมอร์ครับวันนี้เราก็จะมาซื้อเกมกันนะครับ เราจะให้พ่อซื้อเกมมาเป็นของวันเกิดของผมนะครับ จะซื้อเกมอะไรบ้างไปดูกันเลย เกมที่ผมจะซื้อก็ ไม่รู้สินะครับว่ามีเกมอะไร คือ ผมอยากได้เกมนี้มากครับเกมนะ เกมซอมบี้2อะ ราคาประมาณ300ครับ โห นี่ดู ผมใช้แอปอะไรรู้ไหมครับ แอป Easy Box แอปอะไรไม่รู้ครับแล้วผมจะไม่บอก ชื่อแอปนะครับ แล้ว ผมเขาไม่ได้จ่าย ที่ผมอยากได้เกมเนี้ย จะมาเคสเกมอ่ะเกมนี้ผมชอบมากเลย อันนี้ผมชอบ ก็มีราคาดีๆไหม ฮะ มีลดด้วย ไม่ได้ลดเลย โอ้โหดูมีการลดด้วยนะครับคุณผู้ชม ดีจริงๆโอ้โห ไม่ครับทุกคนดู ไม่ครับ โอ้ยแพงเยอะเกินเพื่อน นายจะให้แพงเกินไม่นี้ไม่ได้ ฉันจะไม่ยอมนายเพื่อน นายมันแพงเกินไปนะเพื่อน ลดไหนได้ไหมเพื่อน นับเพื่อน400โอ้โหเชี่ย เย็ดเป็ด อันนี้ไม่ได้ซื้อนะครับมาให้ดูเฉยแอปนี้ไม่ได้ซื้อนะ ให้ดูเฉยๆมันก็มีหลายโหมดนะครับ ทั้งโหมดอัปเดตนะครับโหมดอะไรไม่รู้นะครับ เมนนะครับเป็นแอป โหมดที่มันมี PUBG ด้วย PUBG ไปดูนะ PUBG ซื้อไม่รู้ว่าน่าจะดีกว่า เพราะมันแบบซื้อไงมันก็จะดีกว่านะครับ จีอู อันนี้ผมชอบมากไอเกม Better Combat เนี่ย คือผมเป็นชอบมากอ่ะ คือชอบมากตอน เล่นครั้งแรกไหมถึงกับติดเลย เฮ้ย ไทยแท้ไทยแท้ ไม่ แป๊บหนึ่งขอหาก่อน หากันแป๊บหนึ่ง อะไรเนี่ยคุณผู้ชม เกมอะไรเนี่ย เกมมาเฟียปะเนี่ย เข้าใจแล้ว <laughs> โอ้โหมีเกมสร้างสวนสนุกได้นี่ไงที่ผมตามหา มันเนิ่นนานมีการ นี่คือการเช่าใช่ไหม เช่ามาทำคลิปวันหนึ่ง เขียนอะไรวะเนี่ย โอ้โหน่าซื้อว่ะ น่าซื้อคุณผู้ชมโคตรน่า ซื้อเลยงั้นจบวันนี้มีก็ RPG นะครับ โอ้โหดีมากคุณผู้ชม นี่ให้เลือกด้วยนะ มาดูคุณผู้ชม เกมมาเฟีย ดูแลเกมมาเฟียพูดถึงเกมมา โอ้โห ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะ ส่งของมาหรือว่ามันจะส่งเข้าเกมนะลองไปลองดูกันได้นะครับ ที่สนใจเกมซอมบี้ เกมเลอร์ เกมซอมบี้ชัดๆเกมนั้นดีเหรอ เดี๋ยวคุณผู้ชมเกมนั้นดีป่ะปะเกมนั้นดี ไม่ใช่เกมตัวตีโอ้โห ชื่อเขียนเหมือนเลย เขียน อะไรวะเกมนั้น นี่ สามารถ ซื้อได้นะ ซื้อได้เยี่ยม จริง ต่อไป อันนี้ นี่มันจะมีอันนึง ที่ทุกคนหรือว่าทุกคนตามหากันมันอยู่ ทีนี้ทุกคนบางคนอาจจะรู้นะ แต่ผมจะบอกคน ที่ยังไม่รู้นะครับ นะ ขอหาแป๊บหนึ่ง ชม อยู่ไหนอะอยู่ไหนคุณผู้ชม ผมเห็นอยู่นะเนี่ย เกมแค่นี้ แต่ราคา อยู่แต่ราคา ก็ คือผมก็ไม่ได้ด่า อะไรนะครับนี่เก็บพ่อบ้าน คือผมก็ไม่ได้ด่าอะไรนะใครซื้อได้นะครับ ผมก็คิดว่าผมจะให้พ่อซื้อเว็บเนี้ยแหละ ในวันเกิดผมก็จะมา ให้ทุกคนดูอันน่าซื้อมาทำคลิปว่ะ เกมสมเด็จ มาอันต่อไป GTA ผม จะให้ GTA ลดอะโอ้ มีรถ มีรถหรือว่าเพิ่มขึ้นวันนี้ เพื่อน เราหาอยู่นะ มันมีนักมวยนะมันค้นหาได้ทุกเกมแต่ก็ไม่ รับประกันได้ว่าทุกเกมจริงเปล่านะครับไปลองดูได้ นะครับ แล้วผมจะให้ ดูนะครับเพราะผมติ๊งลิงก์ไม่เป็นใครติ๊งลิงก์เป็นก็สอน เอ๊ะมันจะไม่มีอะไรนะมีอ๋อมี มันไม่ตอนแรกผมเกิดมาแบบนี้ละผม ดูคุณผู้ชม เกมโหดอันนี้เกมนี่ผมตามหามันเจอคอมเมนต์ของผม นี่ราคาไม่ กำลังจะพูดว่าราคาไม่แพง แต่มันก็สามไม่มันปรับระดับได้ด้วยนะ แต่มันก็จะเพิ่มความทดลองว่าเพิ่มขึ้นนะครับ เกมผี เกมผีนี่หว่า นี่ผมจะ อันเตอร์คอมแบทหนึ่ง ไอ้ถูกอันนี้คุณผู้ชมครับ ซื้ออันนี้ซื้อได้ที่ถูกครับ นี่ผมเอาอันนี้ผมเอาอันนี้ พอกันนี่ เกมที่ผมตามหา ที่ผมเล่นในสี่ผมยังไม่ได้ถ่ายคลิปไว้เกมที่ผมตามหาครับ เป็นเกมยิงปืนซอมบี้นะ นี่ผมชอบมากเกมนี้ให้กัน เดี๋ยวอะไร อะ นางรำ ไม่ใช่นางรำผู้ชม โอ้โหอะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย โอ้โห เฮ้ยจริงอ่ะ พูดจริงดิ เกมซอมบี้โคตรละห่ำ เรื่องคำหยาบไม่ใช่คำหยาบอย่าเป็น ร้อง ชมดูสิโคตรดี เกมนี้สินะ ที่ คน เล่นยากที่สุด ไม่รู้ผมใครอยากลองก็ลองได้ อันสุดท้ายคืออันนี้ เดี๋ยว ก็เป็นที่แยกไว้อีกหนึ่งนะครับ ฮัน ผมขอเอา ดูสิดีนะ ดีนะคุณผู้ชม โคตรดีคุณผู้ชมดู ผมอยากเล่นเกมสร้างสวนสนุกมันดีอะ เดี๋ยวผมให้ดูสร้างสวนสนุก ว่าดีอะคุณผู้ชม แต่มาเล่นในคอมปะเนี่ยไม่รู้นะเล่น ว่าเล่นในคอมว่าเล่นในโทรศัพท์ได้ อ่ะก็มีแค่นี้ครับ ผม ให้ดูนี่ก่อน นี่ครับคือแอปที่ผมเข้าไปเมื่อกี้นะครับ G2A ครับ ลองพิมพ์เลยครับว่า G ไม่ใช่แค่นี้คือผิด นี่ครับ G2A ครับ มาพิมพ์ไปเลย G2A G2A ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าถ้าไม่มีคุณก็พิมพ์ว่าเว็บ แอปค่ะแอปขายเกมนะครับมันก็คือ G G G แล้วครับผมลืม G2A ครับ พิมพ์ว่า G2A G2A เกิดอันนี้มันจะขึ้นมาแค่ G2A ครับนี่ครับ เปิดนะครับ สามารถซื้อหูฟังซื้ออุปกรณ์ได้ครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าซื้อตรงไหน นะ คือ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ